เป็นการถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสากันในหลากหลายพื้นที่ หนึ่งในนั้นค่ะก็คือเป็นทางกองตำรวจสื่อสารนะคะ ที่ได้มีการลงไปทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่บริเวณโดยรอบของศูนย์ฝึกอบรมวิชาเทคนิคสื่อสารค่ะ โดยที่วันนี้ผู้บังคับการกองตำรวจสื่อสารนะคะ ได้นำทีมข้าราชการตำรวจจิตอาสากว่า 50 นายไปทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ วันนี้ที่ศูนย์ฝึกอบรมวิชาเทคนิคสื่อสารพลตำรวจตรีอาคมไตรพยัคฆ์ผู้บังคับการกองตำรวจสื่อสารท่านได้นำข้าราชการตำรวจจิตอาสาจำนวน 50 นาย เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดตกแต่งกิ่งไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม ภายในซอยวิภาวดี 27 ถึงศูนย์ฝึกอบรมวิชาเทคนิคสื่อสาร แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครค่ะ โดยที่ได้ช่วยกันเก็บขยะกำจัดวัชพืชและทำความสะอาดถนน เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประจำปี 2563 นี้ค่ะโดยที่พลตำรวจตรีอาคมท่านได้เปิดเผยนะคะว่าวันนี้ข้าราชการตำรวจจากกองตำรวจสื่อสารสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้ร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งที่ได้สร้างจิตสำนึกให้แก่ข้าราชการตำรวจ ซึ่งนอกเหนือจากทำจิตอาสาในที่ทำงานแล้ว ก็ยังสามารถไปทำที่บ้านของตนเองได้ด้วยค่ะ ทางกองตำรวจสื่อสารก็จะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ตลอด เพื่อดำรงไว้ซึ่งความสามัคคี ความร่วมมือร่วมใจ และเป็นวินัยของตำรวจ รวมถึงเป็นการสร้างนิสัยให้ดีให้กับตนเองและครอบครัวรวมถึงส่วนรวม เพื่อให้บ้านเมืองของเรานั้นสะอาดน่าอยู่ค่ะ
วันนี้นะครับทางกองตำรวจสื่อสารสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ได้ร่วมมือร่วมใจนะครับราชการ นะครับทุกนายนะครับได้มาร่วมมือร่วมใจกันที่ สถานที่ราชการนะครับแล้วก็ในส่วนรอบๆของที่ศูนย์ฝึกนะครับเพื่อมาทำ จิตอาสานะครับ ในวันที่คล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรานะครับ ข้าราชการตำรวจเราตอนนี้ก็ได้ร่วมกำลังทำงานกันอยู่นะครับที่พื้นที่นะครับถือว่าเป็นมงคลนะครับอย่างยิ่งที่พวกเรา ได้สร้างจิตสำนึกนะครับให้กับข้าราชการตำรวจนะครับ เริ่มต้นนะครับนอกจากที่ทำงานแล้วนะก็ยังสามารถ ไปขยายทำได้ที่บ้านและครอบครัวของข้าราชการตำรวจนะครับพวกเรา รู้สึกมีความ ยินดีนะครับแล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมอย่างนี้นะครับทางกองตำรวจสื่อสารด้วยสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ก็คงจะจัดให้มีกิจกรรมอย่างนี้ตลอดนะครับเพื่อดำรงเอาไว้นะครับซึ่ง ความสามัคคีร่วมมือร่วมใจนะครับแล้วก็เป็นวินัยของตำรวจนะครับด้วยครับก็มี มีกิจกรรมจิตอาสาอย่างนี้ครับกันตลอดอยู่แล้วนะครับในระดับของกองบังคับการกองบัญชาการนะครับ ในวันนี้ก็ถือว่ากองบังคับการตรวจสื่อสารนะครับก็มาทำตรงนี้นะครับเพราะว่า พื้นที่รอบๆตรงนี้นะครับก็ มีพี่น้องนะครับร่วมมือร่วมใจกันทำด้วยอยากให้พวกเราทุกคนนะครับ ทำงานจิตอาสานะครับ อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะที่ทำงานนะครับที่บ้านนะครับเราก็ร่วมมือร่วมใจกันทำได้นะครับมันก็จะทำให้ บ้านเมืองเรานะครับสะอาดนะครับเป็นการสร้างนิสัยนะครับที่ดีให้กับตัวเองแล้วก็ส่วนรวมด้วยครับ